เอาของข้าไป ก็ต้องตามข้ามา
ข้ามเขตวิญญาณอันโดดเดี่ยวของภูตผีทั้งปวง สี่ชีวิตได้รับเมตตา ผู้มีสติย่อมเลิศล้ำ ไม่มีสติก็ได้เกิดแปดทิศส่องสว่างหมดจดจึงไป เกิดใหม่ที่อื่น เป็นชายเป็นหญิง รับผิดชอบตนเอง ยากดีมีจนขึ้นอยู่ที่ตัวเจ้า ทุกคนเท่าเทียม รีบไปเกิดใหม่ ทุกคนเท่าเทียม รีบไปเกิดใหม่
เอาไป
ที่รัก ดื่มโจ๊กนี่นะ มา ดื่มแล้วเดี๋ยวก็หายเอง ดื่มเข้าไปดื่มเข้าไป
หมู่บ้านของตาหน้าแผลมีกล้องวงจรปิดแค่ไม่กี่ตัว เราไปหาช่างเก่าซ่อมรถแถวๆนั้น แค่เห็นรอยรถก็จำได้ทันที เป็นรถนิสสันที่ผลิตในปี 98 เคยเปลี่ยนยาง รถคันนี้ไม่เหมาะที่จะขับบนภูเขา ปกติขับไม่ค่อยบ่อย รถที่ออกในปีเดียวกันที่อยู่ในเขตเรารวมๆแล้วไม่มีถึง 20 คัน เจ้าของรถฉายาลิงผอม เกิดปี 74 เพิ่งแต่งงานได้ปีกว่า ภรรยาทำอาชีพนวดเท้ากดจุดเป็นคนเซ็กซี่มาก เขาก็ชื่อเรื่องเมียดุมาก
ทุกคนหยุดหยุดให้หมด ห้ามขยับ
เฮ้อบังเอิญจังนะ
หยุดให้หมดทุกคนเลย
นี่ป้าเสิร์ชไม่ใช่เหรอ
แยกย้ายแยกย้าย
ดึกๆแล้วเลิกดูละครได้แล้ว
มาทำอะไรกันอะ
ไม่คนดูไปให้หมด คงที่เกิดเหตุไว้
รีบกลับบ้านได้แล้วกลับบ้านไปเลย
นี่ครั้งที่แล้วถูกจับไปเรียนกฎหมายพื้นฐานก็ยังไม่เข้าใจอีกใช่ไหม
อย่ามาเข้าใจกันอีกเลยคุกเข่าลง
มาทำเรื่องงมงายแบบนี้คิดจะหลอกเอาเงินเหรอ
เอาละไปได้แล้วไป
เฮ้ยคุณตำรวจ
ไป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  โชว์จบแล้วกลับบ้านไปนอนไป
วิญญาณร้ายเอาวิญญาณของเขาไป
กลับบ้านให้หมดเลย
กลับบ้านให้หมดเลย
คุณมาขัดพิธีเรียกวิญญาณเขาน่ะไม่รอดแล้ว
เผลอเจออะไรเชื่อฟังเขาหน่อยคุกเข่าลงอย่าขยับอยู่นิ่งๆ
อย่าขยับอยู่นิ่งๆ
พวกคุณจะทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยทำอะไรนะ
ทำอะไรนะอย่า
อย่า
อย่าขยับนะ
ขยับนะ
ทำให้สามีฉันตายนะ วิญญาณเขายังไม่กลับมา
บอกว่าอย่าขยับ
อย่าขยับ
อย่าขยับไง อ้าว ลมอะไรพัดมา
ทำไมมีลมพัดล่ะ
นั่นสิเกิดอะไรขึ้น
มีลมได้ไงงง
เทียนมาก
คุกเข่าลง
อย่าขยับ
เทียนกงผู้ศักดิ์สิทธิ์มาแล้วเทียนกงผู้ศักดิ์สิทธิ์มา
ทำอะไรนะ
ทำอะไร
แล้วมาแล้วมาแล้ว
ทำอะไรคุกเข่าลงคุกเข่า บอยหุบปากคุกเข่าลงซะ คุกเข่าเอาไว้
มาแล้ว
จับ
ที่รักคุณเป็นอะไรไปที่รัก
พี่จือช่วยคน
ลิงพอ มากับข้าเถอะ เอาของข้าไป ก็ต้องตามข้ามา มาสิ
ถ้าแกไม่ให้ฉันมีชีวิตอยู่แกเองก็ต้องตาย
ปล่อยไงเล่าหยุดนะหยุด เอา เอานี่เป็นไงบ้าง
ที่รัก
อย่าขยับ
คุณเป็นอะไรไปที่รัก ปล่อยฉันนะ ที่รัก
เอาไงดี
รีบช่วยสามีฉันสิ ที่รัก ที่รัก
ทำอะไรเนี่ย
อย่า
ที่รัก
ห้ามถ่ายคลิป
ครับ ลบเอาให้หมดเลยนะ
หัวหน้าครับ
ที่รัก
รถอยู่ด้านหลังครับ
รีบพาไปโรงพยาบาลไป
ครับ
ครับ
ไ
ไป
ปล่อยฉันนะ
ปเร็วพาไปเร็ว หัวหน้าครับ คุณดูสิครับ
โห อยู่นี่หมดจริงๆด้วย
อีเดี๋ยวรายงานให้โรงพักทราบเรื่องด้วย
เอาครับ พวกปล้นสุสานเนี่ยไม่เห็นโบราณวัตถุเป็นของสำคัญเลยสินะทิ้งมั่วซั่วไปหมด
เรียกจือ
ฮะ
แนวของพวกนี้กลับไปเป็นหลักฐานนะให้พวกเขาตรวจดูว่าอยู่ยุคไหน
เอาครับ
หัวหน้าครับเจอไอ้นี่ในรถครับ จะบอกให้นะเดินไปดีๆ
ฉันไม่ผิดอะไร
บอกให้เดินไปกันเล่าเดินไป
ฉันไม่ผิดอะไรเลยนะคะ
เดินไป
ผมถามคุณนะ คุณทำอะไรลงไปกับลิงผอม
คุณตำรวจ ฉันแค่เขาดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์ขับไล่สิ่งชั่วร้ายรักษาสารพัดโรค
อุ้ยป้าทำคนเป็นขนาดนี้แล้วยังบอกว่ารักษาโรคอีกเหรอ
ไอ้ยา เพราะวิญญาณร้ายมันผูกพยาบาทมาก ฉันเกือบจะไล่มันไปได้แล้ว อย่าขยับ หน้าผากมองคล้ำคิ้วขมวดแน่น เกรงว่าช่วงนี้จะมีเคราะห์หนัก
ผมว่าป้านั่นแหละที่มีเคราะห์เข้าไปอยู่ในคุกก่อนสร้างเรื่องงมงายอยู่ได้ไป
คุณตำรวจเชื่อฉันนะเชื่อฉันคุณตำรวจ
เฮ้ย มีแต่เรื่องให้ปวดหัว
ฉันหลับไปนานแค่ไหน
สักพักแล้วครับ หมอหานโทรมาบอกว่า
บอกว่าอะไร
ลิงผอมสิ้นใจไประหว่างทางครับ
สาเหตุการตายคืออะไร
อาจจะเป็นเพราะว่าหายใจล้มเหลวเหมือนกันแถมเขาก็ถูกคนตอกตะปูใส่เหมือนกันด้วยที่หัวเข่าและใต้ฝ่าเท้า
ต่อตอนไหน
น่าจะก่อนที่เราจะไปถึงครับ หัวหน้าจะใช่ป้าเสริญเป็นคนทำหรือเปล่า
คุณตำรวจ ฉันผิดเองค่ะ ขอพูดความจริงนะคะ น้ำที่ฉันให้ลิงผอมกิน นั่นแค่น้ำศักดิ์สิทธิ์ธรรมดาธรรมดา กินเข้าไป อย่างมากก็แค่ท้องเสีย แต่ที่เขาตาย คุณตำรวจ มันไม่เกี่ยวกับฉันเลย มันไม่เกี่ยวกับฉันอย่างแน่นอน
ตอนนี้คุณรู้จักพูดความจริงแล้วเหรอ ก่อนหน้านี้คุณทะนงตัวนักไม่ใช่เหรอ
ฉันก็แค่ สร้างเรื่องให้คนเชื่อแค่นั้นเอง <laughs> เพื่อหาเงินเล็กๆน้อยๆ
ตะปูบนตัวลิงผอม เป็นฝีมือคุณใช่ไหม
ใส่ร้ายกันชัดๆตะปูอะไร ฉันไม่เคยเห็นเลย ตอนที่ฉันไปถึง เขาก็เป็นแบบนั้นไปแล้ว จริงสิ ได้ยินภรรยาเขาบอกว่า เขาไปตลาดผีต้าหลิวสู้มาพอกลับมา ก็กลายเป็นคนบ้าเสียสติ พวกคุณจะไปดูที่นั่นก็ได้นะ
ส่งพวกคุณตรงนี้นะคะ บ๊ายบาย